สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เด้อครับผม คลิปนี้มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะ เลขปู่อารมณ์ดีครับ สำหรับเลขปู่อารมณ์ดีเพิ่นก็มีเทิงเลขดับและก็เลขเด่นครับผม หรือว่าเลขไม่น่าลงทุน แล้วก็เลขเกิดครับผม ครับ สำหรับเลขเกิดก็ทันได้ลงคลิปครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขไม่น่าลงทุนลงไปแล้ว เดี๋ยวในคลิปนี้ก็เก้ามาเชียร์ก็จะมาสรุปพร้อมว่าปู่ดับตัวใดแน่ครับผม ครับ คลิปนี้ไปเบิ่งนำกัน มีเอฟซีหลายท่านก็รอคอยเลขเกิดของปู่ครับผม ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับปู่อารมณ์ดี เก้ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผม ครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนำกันกับปู่กันเลยครับ ปู่ครับ เก้ามาเชียร์กราบนมัสการครับ
เออ เจริญ เจริญ
ครับ ตอนนี้ปู่ทำวัตรอยู่บ่ครับ แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
ครับ พอดีเอฟซีก็อยากเห็นเลขเกิดปู่ครับผม ครับ หลังจากที่เลขดับตอนนี้ก็กระแสเลข 6 ก็มาแรงอยู่ครับปู่ <laughs> ปู่สิเป็นจังไดเนาะบัดนี้ ครับ
ปลอดภัย ปลอดภัย
ปลอดภัยเนาะปู่ ครับ
ศูนย์ ศูนย์ก็ปลอดภัย
เดี๋ยวปู่ ปู่ดับ 6 บนเนาะ
แม่น
สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 สูตรที่ 2 นี่ดับ
มันก็ดับ 4 นี่
ก็ดับ 4 ครับ ล่างนี่ดับ
ดับ 0
ดับ 0
เออ
ดับ 0 กับ 4 เนาะปู่
แม่น
ครับ ปลอดภัย
4 จริงๆ บ่ได้ดอก บอกกัน
น้ำเชียร์
น้ำเชียร์ไว้โลด อัน ถ้าเอาอันเลขกันหมุนอันครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 พุ้น อัน 74
โอ้ 74 นี่คือหมดสิทธิ์แล้วบ่ปู่
แม่น
โอ้ ถ้าเลขหมุนก็ได้หลายอยู่ดิปู่
เออ ก็ได้หลาย คันมันเข้าตรงๆ
แม่น
คันมันบ่เข้าตรงมันก็บ่ได้
374 เลขหมุนเนาะ รอลุ้นครับผม
ก็เทียมันออกกัน 473 เลย
โอ้ย บ่ได้แล้ว <laughs> เออ เสียดายเหรอปู่ จ่มเนาะ เอา มาที่เลขเกิดครับผมบัดนี้ ครับ
เลขเกิดวิ่ง ให้สองตัวเด้อ
ครับ
2 กับ 7
ตัวนี้บนล่างบ่ปู่
แม่น
วิ่งบนล่าง 2 กับ 7 ครับผม
บัดนี้ก็เลขปักหลักของมัน มันปักหลักของมันก็มี 1 มี 2 มี 7
ตัวประกบบ่ปู่
บ่ ตัวปักหลัก
ปักหลัก
ตัวเด่นมันดอก
ตัวเลขตั้งหลักครับ เลขตั้งหลักปู่ครับผม
เลขปักหลัก
มี 2
มี 1 มี 2 มี 7
มี 1 มี 2 มี 7 ต้องติดครับผม ครับ
ตัวประกบมันก็บ่มีหยังหลาย มันก็มีแค่นี้ คันสิเอาเลขกัน ที่มันดังอยู่เดี๋ยวนี้มาใส่นี่ มันก็สิได้บ่กี่คู่ดอก
ครับ
ก็นี่ตีเป็นเลขสามตัวเลยก็ได้
สามตัว
127 น่ะ
โอ้ 127
แม่น คือเอาเลขคู่ เอาเลขคู่ไว้เคิ่งไว้หลักสิบ
ครับผม
บ่ต้องไปกลับมัน <coughs> คันบัดนี้คันเราเอาตัวเลขนั่นมาใส่นั่น มันก็สิเป็น ก็มีอยู่ 27
27
เออ ก็ 25 เท่านั้นตัว มันก็มีเท่านั้นเท่านั้นตัว
75 นี่ล่ะปู่
เออ ก็ 75 มันก็ยังว่ามันเลขคู่มันสิอยู่หลักสิบไง
โอ้ ปัญหา
<laughs>
7 กับขี้
7 มันคี่กันนี่เดี๋ยวนี้
คี่ทั้งสอง
แม่น
ก็ได้
คันบ่เอา 8 มาใส่ 85 น่ะ เพราะมันเป็นคู่
ครับ
9 ก็เอามาใส่บ่ได้ เพราะมันเป็นคี่
ได้ แต่ 6 7 6 ก็บ่ได้ ปู่ดับ
แม่น
4 ก็บ่ได้
บ่
0 0 ก็สิดับล่าง
ดับ
บนได้
แม่น
ครับ 8 7 ได้ตัวหนึ่งครับผม
มันก็มีแค่นั้นเท่านั้นล่ะ
แต่ว่าพูดถึงว่าความหมายนี่ 2 กับ 7 1 2 7 นี่ต้องมีบ่ปู่ ต้องเห็น
แม่น
ต้องให้เห็นครับผม ต้องมี
ย่านมันมานั่นอยู่ ย่านมันมาเรียงกันเลยนี่
โอ้ 127
แม่น
ครับ บ่แน่คือกันครับผม เลข 27 นี่ก็รอออกคือกันครับ ปู่ให้เม็ดเดียวนี่บ่ปู่
ก็เท่านี้ล่ะ บ่ต้องเอาไปหลายดอก
ครับ
บอกน้ำเสียแล้ว เราเห็นเกิบเราไป
เกิบเจ้าของมีนี่ปู่ เพิ่งอยากได้อีก
เออ ก็ยังว่านี่ล่ะ เบิ่งเอาตัวนี้ล่ะนี่เกิบ
เกิบคู่นี่แต่ปู่สอง
เออ จะ 72 นี่ล่ะ 27 นี่ล่ะ
ครับ
บ่ต้องกลับอีกต่างหากนั่น
10 เป็นเลขคู่ครับผม
แม่น 10
บังคับแล้ว เป็นเลขคู่ ครับ นี่นะครับ เอา บ่หลายคู่ครับพี่น้องเนาะ เม็ดเดียว 127 หรือว่าจะเพิ่มเติมมาคือ 25 ประมาณนี้ครับผม ครับ
ซื้อเลขบ่กลับแล้วมันยังดี
นี่คือตรงๆ นะปู่
แม่น
ตรงๆ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อปู่บัดนี้ครับผม
เจริญเจริญ ให้เต็มถุงเต็มไทยเด้อ
ปู่ สาธุปู่ เอาครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปสรุปแนวทางตัวเลขกับปู่อารมณ์ดีกันครับพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับผม มาสรุปตัวเลขของปู่อารมณ์ดีครับ อันนี้เลขดับปู่งวดว่างหันเด้อครับผมนี่ ปู่ดับ 6 ดับ 8 บน ดับ 1 ดับ 4 ล่างครับผม เลขออก 252 22 ดับอยู่ครับ ที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะ ปู่ดับบน 6 กับ 4 ครับผม สูตรที่ 1 ดับ 6 สูตรที่ 2 ดับ 4 ล่างสูตรที่ 1 ดับ 0 สูตรที่ 2 ดับ 4 คือกัน นี่ครับ มาที่เลขเกิดปู่ครับพี่น้องเนาะ เลขเกิดปู่ วิ่งบนล่าง 2 กับ 7 เลขปักหลักต้องมีให้เห็น 127 ครับ สามตัวบน 127 ครับพี่น้องเนาะ 127 ตรงๆ ครับผม ตัดสองตัวก็จะมี 27 หรือว่า 25 เด้อครับพี่น้องครับ 127 เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะ ปู่อารมณ์ดีครับ นี่ครับผมมาสรุปทั้งบนและล่างเลขดับครับผม แล้วก็เลขเกิด 2 กับ 7 นี่แหละครับพี่น้อง เอาท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน 16 ธันวาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ